ตอนนี้ทุกคนเราควรมีรถกันได้แล้วนะ เราเดิน เราเดินเลยอะ เราไม่มีรถก็ขี่อะ ใช่แล้วใช่แล้ว แล้วใครขับรถเป็น เออฉันขับรถไม่เป็น ฉัน นายขับรถเป็นเหรอ ใช่ โอเค ถึงเวลาเดินทาง โอเคนะพวกเรา พวกเราต้องผ่านนี่ไป เราว่ายน้ำเป็นใช่ไหม ใช่ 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 โอเคไป เราจะด้วย เออ เออนี่แหละ รอฉันด้วยเลย รอฉันด้วย รอฉันด้วย โอเคพวกเราเดิน เดิน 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 ลงไป ลงไป นี่มันอีกไกลไหมเพื่อน เออ ไกลอยู่ ใช่ ไกลอยู่ นี่มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ โอ้โห โอเค เอ้ย เดินรอพวกเราด้วย ก็พวกนายเดินช้าเองนี่ เออไปทางขึ้นมันขึ้นยากจัง เออ เออ เออโอเคพวกเรา กว่าขึ้นมาได้ก็ปาไปหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ใช่แล้ว เมื่อไหร่เราก็ถึงเนี่ย อีกนานเลยล่ะเพื่อน ไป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  ทางนี้ก็เป็นภูเขาแล้วเราต้องลงภูเขาก่อน โอเค โอเคนะเพื่อนๆต่อไปเราต้องลงจากภูเขาดิ โอ้โห มันสูงมากเลยนะเพื่อน เดินลงดิ ไม่ตายหรอกนะ เอานะ โอเค เดินตามฉันมาเดี๋ยวพวกนายก็รอด ถ้าไม่รอดก็ พี่ โอเค ลง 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 เออ นี่เรา เราได้รถมาแบบไหนล่ะ อ๋อ รถเหรอ ไม่รู้อ่ะ ก็สั่งสุ่มเอาอ่ะ โอ้ โอเค โอเค ได้เลย ถึงตรงนี้แล้ว เดินรอพวกเราน้อย เออ เออ ถีบหัวข่อย <laughs> อย่าเพิ่งทะเลาะกันน่ะ ลงตรงนี้ต่อเลยเพื่อน เยอะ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  ภูเขานี่มันอะไรเนี่ย อ่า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 เออเออ What? เออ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  เออคืออย่า เออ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  รอฉันด้วยเพื่อนเพื่อน เออนี่กูลงแรงเกิน เออเหือ เออ ฟักทองล่ะ ฟักทองละเอียด โอ้นี่ไง <laughs> เอ้ย เพื่อน ฮะ ทำไมตัวฉันขาดครึ่งท่อนเนี่ย แขนฉันก็ขาด แตงโมนี่เลย ทำไมตัวได้ไม่เป็นอะไรเลยอ่ะเออจริงดิ ไหน ฉันเหลือจากหัวเลยเพื่อน ฉันก็เก็บสมบูรณ์นะ แค่ขาข้างหนึ่งฉันหาย ไม่ โอเคเราต้องไปต่อ โอเค เดี๋ยวขอรักษาตรงที่นี่ก่อน เราน่าจะมีพลังฟื้นตัวอยู่ใช่ไหม ใช่แต่ฉันไม่ต้องฟื้น เออโอเคฉันต้องฟื้น โดยเฉพาะนายเลย โอ้ยโอเค ขอเวลา อีก หนึ่งวัน โอเคหนึ่งวันนี่เหรอภูเขาที่เราต้องผ่านไปเอารถอ่ะ ใช่แล้ว ไหนว่ารถ แต่ว่าเขายังไม่มา โอเค ข้ามไปตอนใกล้ถึงเลยก็แล้วกัน น่าจะเสียเวลาเลยแหละ โอเคพวกเรามาถึงกันแล้ว โอ้ยคนก็มาถึงหมดสภาพเลยเกือ โอ้ยขาหักขาก็หัก ขาฉันก็หักทำไมนายยังขาเหลืออยู่เก้า เหลือก็ว่าเออเหลือ โอเคต่อไปเราต้องข้าม ข้ามแม่น้ำ โอเคลงแม่น้ำ เออ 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 ฉันก็ ขึ้น ก่อน ขึ้นไป ไปจมแล้ว ว่ายน้ำไม่ได้แล้ว ตีขาเลย ตีขาไป กูยังรอด ขึ้นไป เย่ เพื่อนๆตามขึ้นมา โอเค ขึ้น โอเคทุกคนก็ขึ้นมาบนน้ำได้ เสียสภาพไปเยอะไอ้แตงโมมันก็หล่นลงมาอีกโอ้ยกูเดินไม่ได้แล้ว ไหนอะรถโอเคเขาบอกว่าอีกสองนาทีก็มาแล้วโอเค นะไงพวกเรา รถมาส่งแล้วไปไปขับรถกัน โอเคพวกเรามาถึงแล้ว โอเค แป๊บหนึ่ง วันหลังพวกเราไม่ขี่รถเดินเอาดีกว่า ใช่ รถไม่ได้คุณภาพ โอ้ แม่งมาระเบิดที่อะไรตอนนี้